บ้านหนองผำหมู่ที่ 4 ตำบลปากบ่อง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ร่วมกันดำเนินกิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันและปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร